อ่าสวัสดีครับผม อ่าแนะนำตัวนะครับสุวรรณเลยครับ
คือประจักษ์วรรณชลาครับ
ครับอ่าตอนนี้เฮาเฮาอยู่ไสเนี่ยครับอยู่
อยู่ ร้อยเอ็ดกับบ้าน ป้าเมาเหนือตำบลเมืองเปื่อยอำเภอศรีสมเด็จครับ
อ๋อจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะนะครับเนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้ตอนนี้เฮาเฮ็ดอีหยังอยู่ครับผม
โอ้เฮ็ด ไม้ขูดมะพร้าวครับ
ไม้ขูดมะพร้าว
ครับผม
อ่าเฮาเฮ็ดมาโดนไปครับนี่ไม้ขูดมะพร้าวเนี่ย
ประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
เกือบสิบปีแล้ว
เนี่ยครับ
เฮ็ดอยู่เนี่ย
ครับ
อ่าเป็นจังได๋มั่งใดครับคือได้มาเฮ็ดไม้ขูดมะพร้าวเนี่ยเนาะ
มันก็ บ่อยากไปรับจ้างบ่อยากไปเป็นลูกจ้างแล้วครับก็เลย
ครับ
หาวิธี สอบแทรกหาน้ำตลาดนัดน้ำหยังน้ำเนี่ยครับ
ครับ
ก็เลย เลยมามาถือสินค้าตัวนี้ครับก็เลยจับตลาด
อ
ถือืพอดีครับ
ม อ่าเฮาใส่ไม้อิหยังเฮ็ดเนี่ยครับที่ที่ว่าไม้ขูดมะพร้าวเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นไม้ซ้ำสาครับ
ไม้น้ำสาบ้านเฮาเนี่ย
เนี่ยทำไม้ซ้ำสาบ้านเฮาเนี่ย
อืม
เพราะมันเหนียว
มันเหนียว
ครับมันเหนียวอ่า กับว่าถึงเขาแข็งครับเนื้อไม้กับปานกลาง
อืมอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ใส่ในครัวเรือน
ครับแล้วมันก็
นอกจากไม้ขูดมะพร้าวแล้วมีอย่างไรครับ
ก็มีไม้ ไม้พายครับไม้ค้นข้าวเหนียวเฮานี่ครับ
อันเนี้ย ไม่อันนี้คือไม้ข้นข้าวเหนียว
ครับ
บ้านเฮาจังซี่เฮาอ่าขายอันจะบาทครับ
ส่งเป็นโหลครับ
อ๋อเฮาส่ง
เนี่ยครับ
ส่งเป็นโหล
เนี่ย
โหลจะบาทครับสิ
ไม้พายตัวอยู่ โหลละร้อยครับ
แล้วอันไม้ขูดมะพร้าวอันนี้เลยครับ
อุณหภูมิก็ เจ็ดสิบกว่าบาทครับ
อันละคือโหลละ
โหลโหลโหลครับ
โหลละเจ็ดสิบกว่าบาท
แม่นครับนี่
โอ
โหล้ โหลละมัดครับมันจะเป็น
ใช่ครับ เนี่ย
ครับเนี่ยนี่ประมาณ
เป็น มัดละเจ็ดสิบบาท
ครับ
แล้วถ้าผู้ขายก็จะเอาไปขายจะบาทละติ
แม่นครับ
ตามท้องตลาด
อืม
เมื่อนี้พ่อค้าทั้งไหนเขามารับเขาเนี่ยครับเนี่ย
อืมมีออเดอร์ครับออเดอร์
เป็นค้าประจำแต่เฮ้ยเนี่ย
แม่นครับพวกร้านใหญ่ครับ
ร้านนั้นใหญ่ๆเขาจะมาหับเอา
พวกผับพวกร้านขายส่ง ร้านปฏิเครื่องครัวเขาเนี่ยครับ
ครับ เดือนหนึ่งได้ส่งไปเทียละจักโหลจักอันเนี่ยครับได้หลาย
มันก็ เป็นบางช่วงเฮือนแหละครับ
เป็นบางช่วง
ครับอยู่กับตลาดบางช่วงก็ เป็นพันพุ่นละครับ
อืม
พันกว่าโหล
เพิ่นเอาไปขูดต้นมะพร้าวแต่เฮ้ยจังไดครับ
ก็
ตั้งใจ
ขูดเจ็ดป่าน้ำมั้งครับบางคนเห็นมาเพิ่นเพิ่นขูดเจ็ดป่าน้ำเนี่ยก็ตัว ตัวนั้นมันแม่นครับแม่นมันที่ขูดเจ็ดป่าได้
เนี่ยครับ โอ้เป็นนั่นผลิตภัณฑ์ที่ว่าเฮาเฮ็ดอยู่บ้านแล้วก็มีอาชีพของผู้เฒ่าหานำ
แม่นครับแม่น แม่นครับ
โอ้ดีเด้อเนาะครับเนาะ ได้มาเฮ็ดผมก็ขี่ผ่านอยู่นี่ก็เห็นเฮ็ดบ่ได้เข้ามาไทยเที่ย
ครับ
อ่าถ้าเกิดพวก เอฟ ซี อยู่ช่องเพิ่นสนใจนี่อยากมารับจังซี่นี่ก็มาติดต่อรับได้บ่ครับ
ครับผม
แล้วอันช่องทางการติดต่อของเฮานี่เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์เฮียนะครับ
เบอร์ของ ไอ้นี้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้
ร้านเลยครับ ครับผม
นะครับ บัดนี้เฮาอัน เฮ็ดแล้วเฮาก็ทาสี
แม่นครับ
ลงชะแลกจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ
เพื่อความสวยงาม แล้วอันพวกไม้พวกหยังนี่ก็คือเฮาก็รับเอาอยู่แถวบ้านเฮานี่บ่ครับ
แม่นครับเฮาก็สั่งแถวบ้านเฮาเฮ็ด มาให้ครับ
อืมกับไทบ้านก็เอามาส่งอีกทีนึง
แม่นครับ
แล้วอันปลายมันเนี่ยครับปลายอัน เหล็กนี่คือเฮาเอามาจากไสครับ
เฮาซื้อเป็นแผ่นมามาเฮ็ดเอาครับ
อ๋อซื้อสังกะสีเป็นแผ่นมา
มาแม่นครับแม่น
แล้วเฮาก็มากดพิมพ์เอา
แม่นครับ
โอ้มันก็คอยมาเป็นอันแบบนี้อีกทีนึง
แม่นครับหลายขั้นตอนอยู่สวัสดี
ต้นทุนหลายป่ะครับอันนึงนี่
ตัวนี้ก็ คือว่าสิหลายแล้วครับเพราะว่ามันมัน อยู่กับเหล็กกับเหล็กขึ้นอย่างนี้ก็อะไรพวกเกรดนี่ก็ขึ้นเหมือนกันครับ
อันมันเป็นสแตนเลส
แม่นครับ
ราคามันก็เลยสูง
ครับ
โอ
ถ้าเหล็กขึ้นตัวนี้ก็ขยับเพื่อนครับ
้ มันก็ขยับเพื่อน
แม่นครับเอ่อ
ที่ปลายที่เขาเห็นนี่คือมันเป็นสแตนเลสเนาะครับเนาะมันบ่แม่นเหล็ก
แม่นเป็น แม่นเป็นแผ่นใหญ่มาเลยนะครับ
อืมเพียงแต่ว่าดำจับนี่เขามันเป็นอ่าไม้
แม่นแม่นแม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
นี่ก็ <laughs> เอามาเห็ดซอยเอาเอามาดัดเอา
ครับนี่เคยเห็นว่าครับนี่กันที่อยู่ในครัวเรือนท่านเนี่ยมาจากหม่องนี้เลยนะครับ อยู่ตำบลเมืองเปือยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้านป้าเหมาห้องนี่ป้าเหมาเหนือป้าเหมาใต้นี่
ป้าหมอเหนือครับ
ป้าเหมาเหนือเนาะบ้านเดียวกันครับผมด้วย
<laughs> วันเดียวกันนี่ละ นี่ครับเห็ดกองไว้ว่าในมัดถ้าในนั่นน่ะ
สุดยอดเลยครับผม อันบัดนี้เขาทาสีแล้วนี่เขาใส่เวลาตากแดดโดนไหมครับ ตากนี่อ่านี่แห้งเนี่ยโดนปะ
มันก็ ไม่มันแห้งมาแล้วครับ
อ่าฮะ
เชื่อว่า ให้ลมมันโกบมันนั่นซื่อๆครับผม
ก็ได้เลยละติ โอ้ เบิ่งแนวขั้นตอนว่าเป็นตอนยุ่งยากนะครับ มีอ่า แม่บ้านมีอันไทบ้านมาซอยกันเฮ็ด อันนี้ก็เฮ็ดมานำกันมาสิบปีแล้วครับนี่
แม่นครับ อยู่นี่ละสามสองสามเท่านี่ละ
<laughs> ครับ ใส่ระบบล้มตอกตะปูแทนเอา
นี่ครับลมโกบมันนั่นซื่อๆดอกเพราะมัน ถามว่าเป็นหน้าฝนบ่เป็นปัญหาอย่าง
อืม ครับสุดยอดเลย
เดือดเดือน
อ่า ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆนะครับที่มาให้พาท่านผู้ชมมารับชมนะครับไม้ขูดมะพร้าวอยู่ร้อยเอ็ดนะครับก็สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ